ก่อนไปชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพจร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรา ด้วยนะครับฝากกดติดตามถาวรออโต้ชอปในช่อง TikTok นะครับฝากกด repost ในช่อง TikTok ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับรถ Benz E สามร้อย นะครับ W สองหนึ่งสอง นะครับที่เข้ามาทำการติดหน้าจอ Android นะครับตัวนำเข้านะครับกับคันนี้นะครับ แรมสี่ ROM หกสิบสี่ นะครับตอนนี้หัวหน้าช่างโอมกำลังรื้อและทำการติดตั้ง หน้าจออยู่นะครับตอนนี้ก็กำลังรื้อรออุปกรณ์นะครับ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันตอนที่หัวหน้าช่างโอมทำการรีวิวเลยนะครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับร้านถาวรออโต้ชอปนะครับอันนี้เราได้ทำการติดตั้งหน้าจอ Android ตรงรุ่นนะครับอยู่กับรถBenz E สามร้อยนะครับ W สองหนึ่งสอง คันนี้นะครับ ท่านลูกค้าที่ต้องการอัปเกรดนะครับให้หน้าจอของของท่านลูกค้าเป็นระบบ Android นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ มาดูฟังก์ชันการใช้งานนะครับก็จะมีก็จะมีเพลงนะครับจากไฟล์ ยู เอส บี นะครับรองรับซิมการ์ดนะครับระบบโทรศัพท์บลูทูธนะครับ แอปพลิเคชันนะครับพื้นฐานแล้วก็จะมี ที วีออนไลน์ YouTube Spotify Netflix นะครับ Google Map นะครับที่สามารถใช้งานได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาลองฟังก์ชันกล้องถอยหลังกันนะครับ อันนี้จะเป็นกล้องถอยหลังนะครับตัดตามเกียร์อัตโนมัตินะครับก็สามารถ control เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตามพวงมาลัยได้นะครับ โอเค เราจะมาลองเล่นเป็น YouTube นะครับ ตัวนี้สเปคหน้าจอก็จะเป็นแรมสี่ ROM หกสิบสี่ นะครับแต่ให้ความลื่นไหลมากๆนะครับ หน้าจอขยายได้นะครับ เต็มจอ นอกจากนั้นนะครับระบบเครื่องเสียงของรถยนต์ท่านลูกค้านะครับก็สามารถใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็น เอฟ เอ็ม ซี ดี นะครับใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับ อันนี้เมื่อเราใช้ YouTube เสร็จแล้วนะครับไปลอง Google Map แผนที่ Google Map ก็สั่งงานด้วยเสียงหรือว่าจะเป็นการพิมพ์ค้นหาก็ได้นะครับตามปกติ ใช้งานได้เลย นอกจากนั้นตัวนี้ก็ยังรับฟังก์ชัน แบ่งสองหน้าจอนะครับ หน้าจออย่างละครึ่งสำหรับลูกค้าที่ต้องการแบ่งหน้าจออย่างละครึ่งนะครับ Google Map นะครับ YouTube อันนี้ก็สามารถ control ได้ทั้งสองหน้าจอนะครับการใช้งานร่วมพร้อมกัน เมื่อใช้งานเสร็จนะครับ ก็ลากให้เหลือหน้าจอเดียวนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีเป็นทีวีออนไลน์นะครับ เพียงลูกค้ามีอินเทอร์เน็ตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใส่ซิมการ์ดหรือแชร์ hotspot จากโทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับ แล้วก็เลือกดูได้เลยอันนี้จะเป็นช่องเหมือนช่องดิจิตอลเลยนะครับ สามห้าเจ็ดเวิร์กพอยต์เลยสามารถใช้งานได้ทั้งหมดเลย Netflix นะครับ ก็ใส่ user ลูกค้าใช้งานได้เลยนะครับ แอปพื้นฐานก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนต้องการกลับไปเล่นโหมดรถยนต์เหมือนเดิมก็เลือกที่รถยนต์เลยครับ อ่า เอฟ เอ็ม
ในรัฐสภา
อันนี้ก็จะใช้งานได้ตามปกตินะครับ
ในขณะที่อีกสัญญาณหนึ่งเนี่ย
โอเคสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ
ก็มี
ติดต่อได้ที่ร้านถาวรออโต้ชอป
กลุ่มแนวรักประชาธิปไตยไปให้กำลังใจกกตแล้วก็เร่งให้กกตพิจารณาคดีของคุณพิธา
เลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับวันนี้ สวัสดีครับ
แล้วนะครับหนึ่งในนั้นซึ่งเคยเป็นนักกิจกรรม ที่อยู่ในซีกของคนเสื้อแดง คุณชินวัตรจันทร์กระจ่างหรือไบรท์นนทบุรี